เสือหวัดมีชื่อจริงว่าสวัสดิ์โพหอม เป็นจอมโจรชื่อดังในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ร่วมสมัยกับเสือดำ เสือมเหสวน เสือใบ เสือฝ้าย เสือหวัดจะออกปล้นในแถบภาคกลาง ในจังหวัดสุพรรณบุรี นครปฐม และจังหวัดกาญจนบุรี เป็นเสือร้ายที่มีประวัติร้ายกาจและมีค่าตัวสูง เรื่องราวของเสือหวัดจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้ในคลิปครับ เสือหวัดเกิดที่ตำบลมดแดง อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อปีพ.ศ. 2462 บิดาชื่อนายสว่าง มารดาชื่อนางย้อย เป็นลูกชาวนา เป็นบุตรคนที่3ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด5คน ชีวประวัติเสือหวัดนั้นไม่แน่ชัดนัก เนื่องจากบุคคลในสมัยก่อนนั้นยังไม่นิยมบันทึกเรื่องราวชีวประวัติกันเท่าใดนัก โดยเรื่องราวของเสือหวัดนั้น ก็ไม่แตกต่างจากเรื่องราวของเสือร้ายคนอื่นๆเท่าใดนัก คือชีวิตไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้มีอำนาจอิทธิพลในพื้นที่ จนต้องผันตัวเป็นเสือร้ายไปในที่สุด ในคืนหนึ่งมีโจรลักควายของผู้ใหญ่บ้าน แล้วหลบหนีมาทางบ้านของนายสวัสดิ์ซึ่งอยู่ท้ายทุ่งของหมู่บ้าน แล้วผู้ใหญ่บ้านนั้นก็ใช้อำนาจของตนที่มีอยู่ ใส่ความนายสวัสดิ์และพรรคพวกจำนวนหนึ่งว่าเป็นโจรลักควาย ทั้งๆที่ไม่มีหลักฐานใดๆเอาผิดกับนายสวัสดิ์แต่ว่าใช้อำนาจอิทธิพลของตนและความมีพรรคพวกมากกว่า กล่าวเท็จใส่ร้ายนายสวัสดิ์และพรรคพวก ด้วยความไม่ชอบพอกันมาตั้งแต่ครั้งก่อนเป็นทุนเดิม เพราะด้วยเรื่องของผู้หญิง จึงนำตำรวจมาจับกุมนายสวัสดิ์ นายสวัสดิ์เองก็ไม่คิดหลบหนีแต่อย่างใด ด้วยเกรงว่าบิดามารดาและพี่น้องจะได้รับเคราะห์ไปกับตน นายสวัสดิ์และพรรคพวกถูกดำเนินคดีและฝากขัง ณ เรือนจำแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร โดยไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นเรือนจำใด ซึ่งถูกคุมขังอยู่เป็นระยะเวลานานพอสมควร กระทั่งวันหนึ่งมีผู้คุมได้ออกอุบายว่า จะปล่อยให้นายสวัสดิ์และพรรคพวกอีกประมาณ 3-4 คน ออกจากคุกไปและหลุดพ้นจากคดีทั้งปวง แต่ว่าจะต้องไปปล้นเงินจำนวนหนึ่งมาให้เท่าที่ผู้คุมคนนั้นต้องการ ซึ่งในชั้นแรกนายสวัสดิ์และพรรคพวกไม่ตกลง ระหว่างที่อยู่ในเรือนจำก็จำต้องถูกผู้คุมคนนั้นกลั่นแกล้ง และหลอกลวงด้วยอุบายต่างๆนานา จนในที่สุดนายสวัสดิ์จำต้องยอมรับข้อเสนอของผู้คุม หลังจากออกจากเรือนจำนายสวัสดิ์และพรรคพวกได้เริ่มปล้นในบริเวณกรุงเทพมหานคร โดยในระยะแรกยังไม่มีการทำร้ายเจ้าทรัพย์ เป็นเพียงการปล้นเพื่อหวังในทรัพย์เพียงเท่านั้น เมื่อได้เงินจำนวนที่ต้องการแล้วก็รวบรวมไปให้ผู้คุมเรือนจำแต่นั้นมาจุดเริ่มต้นของการเป็นเสือออกปล้นของนายสวัสดิ์ก็เริ่มขึ้น จนกระทั่งเหตุการณ์ปล้นเหตุการณ์หนึ่ง ผู้คุมได้สั่งให้ไปปล้นบ้านของเศรษฐี เมื่อไปปล้นบ้านของเศรษฐีผู้นั้น ก้าวแรกที่ขึ้นไปถึงประตูบ้าน นายสวัสดิ์ถูกระดมยิงเต็มหน้าอกตกลงจากบ้าน แต่ด้วยเป็นคนมีวิชาอาคม กระสุนปืนต่างๆจึงไม่สามารถทำอะไรนายสวัสดิ์ได้ แต่พรรคพวกของนายสวัสดิ์ถูกยิงตายไปหลายคน หลังจากหนีรอดออกมา ทราบภายหลังว่า เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นการวางแผนของผู้คุม เพื่อต้องการจะปิดปากนายสวัสดิ์และพรรคพวก นายสวัสดิ์และพรรคพวกที่รอดถูกไล่ล่าอย่างหนัก จึงแยกย้ายกันหลบหนีคนละทิศคนละทาง พร้อมทั้งข้อหาอุกฉกรรจ์ตามหลังที่ถูกยัดเยียดจากผู้มีอิทธิพลและผู้คุม จึงต้องหลบซ่อนตัวอยู่ตามเขตพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี และจังหวัดนครปฐม ด้วยต้องหลบหนีอย่างหัวซุกหัวซุนกลับไปใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้ สิ่งแวดล้อมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบีบบังคับ เหตุนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการก้าวมาเป็นเสือร้ายอย่างเต็มตัว ที่ออกปล้นอย่างร้ายกาจของจอมโจรเมืองสุพรรณ ที่มีค่าหัวสูงนามว่าเสือหวัด หลังจากได้ก้าวมาเป็นเสือร้ายอย่างเต็มตัว เสือหวัดก็ได้ออกปล้นในหลายๆพื้นที่ โดยจะถือฤกษ์ยามในการปล้น และจะปล้นเฉพาะบ้านที่มีฐานะร่ำรวย ด้วยเป็นผู้มีจิตใจกว้างขวางมีบารมี จึงทำให้เสือหวัดมีสมุนมาก แต่ด้วยการปล้นแต่ละครั้งเสือหวัดจะไม่ปล้นเจ้าทรัพย์จนหมดตัว โดยจะปล้นแบ่งเอาเพียงบางส่วน เมื่อได้เงินทองแล้วเสือหวัดก็ยังคงมีใจกตัญญู นึกถึงคุณบิดามารดาและผู้อื่น โดยได้เอาทรัพย์จำนวนหนึ่งไปให้วัดและชาวบ้านที่ยากจน และบิดามารดาซึ่งแก่ชรา โดยการแอบเอาไปซุกซ่อนไว้ในบ้าน ด้วยทราบว่าบิดามารดาคงไม่ยอมรับเงินทองเหล่านั้นโดยตรงจากตน แต่เมื่อบิดามารดามาพบเงินทองเหล่านั้นเข้า เมื่อทราบว่าเป็นเงินร้อนของลูกชาย ก็หายินดีรับเงินรับทองเหล่านั้นไม่ มีแต่ขอร้องให้ลูกชายเลิกเป็นโจรเสีย เสือหวัดเองเคยลูบคมเจ้าหน้าที่บ้านเมือง โดยการบุกปล้นบ้านของนายอำเภอท่านหนึ่ง พร้อมทั้งชิงปืนทองของนายอำเภอท่านนี้ ที่ว่ากันว่าทันสมัยและสวยงามมากในยุคนั้นมาด้วย แล้วต่อมาเอามาฝากน้องชายที่บ้านศรีประจันแต่น้องชายไม่รับไว้ แต่พี่เขยของเสือหวัดสนใจ เสือหวัดจึงมอบปืนนี้ให้พี่เขยคนนี้ไป จุดจบของเสือหวัดกล่าวกันว่า ครั้งสุดท้ายที่เสือหวัดเดินทางมาเยี่ยมมารดา ส่วนบิดาได้เสียชีวิตไปแล้ว และเยี่ยมพี่น้องที่บ้านเกิด ขากลับยังได้รับชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านไปเป็นลูกน้องเพิ่มอีก 3-4 คน การกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับบ้านเกิดครั้งสุดท้าย ก่อนที่เสือหวัดจะสิ้นลาย ประมาณช่วงยุคพ.ศ. 2500 โดยการปราบปรามของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตามคำสั่งจับตายณท้องทุ่งชายเมืองสุพรรณ บริเวณแถวอำเภอสองพี่น้องอำเภออู่ทอง หรือเข้าเขตอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งไม่ทราบจุดแน่ชัด โดยการดวลปืนครั้งใหญ่กับตำรวจ ก่อนคดีจะถูกปิดลง และเรื่องราวก็เงียบหายไป โดยทั้งญาติพี่น้องและบุคคลอื่นๆ ไม่มีใครทราบถึงแม้กระทั่งหลุมศพของเสือหวัดเลย บ้างก็เล่าว่าเสือหวัดพลาดท่าหนีลอดราวตากผ้าถุง จึงทำให้วิชาอาคมเสื่อมลง แล้วก็ถูกกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัญฆาตกรรม